ดีครับสวัสดี พี่ๆสมาชิกนะครับวงการเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ FC ร้านพิเนตนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตรีวิวนะครับเป็น จะพามาชมนะครับเป็น ตู้ 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วของ Vortex นะครับสำหรับ พี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับตัวนี้นะครับ Vortex 18 นิ้วนะครับ WT 181 นะครับสำหรับ Vortex นะครับมีเข้ามาอยู่ 2 ใบนะครับตัวนี้เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับใบละ 10,000 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับ สภาพนี้ 99% เลยนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับปรินเตอร์นะครับปรินเตอร์ด้านในนะครับ สวยนะครับตะแกรงปั๊มนะครับ Vortex นะครับตัวนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับมีเข้ามาอยู่ 2 ใบนะครับตัวนี้ใบละ 10,000 บาทนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสวยงามนะครับ สภาพด้านหลังนะครับตัวนี้ยังไม่บอบช้ำเลยนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับยังมองหา WT 181 นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีอยู่เข้ามาอยู่ 2 ใบนะครับสำหรับ WT 181 นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับใบละ 10,000 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับ ค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งก็ตามระยะทางนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ขอบจับเหล็กนะครับขอบจับเหล็ก2ฝั่งซ้ายขวานะครับขอบจับเหล็กสวยๆนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ WT 181 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเข้ามาอยู่ 2 ใบนะครับเพจหลังนะครับเพจหลังสวยๆนะครับตัวนี้ ใบละ 10,000 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอาจารย์ท่านไหนที่ ต้องการนะครับเอาไว้ ใช้งานนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับดูสภาพด้านหลังนะครับสภาพด้านหลัง สวยงามนะครับ เพจหลังทั้ง 2 ใบนะครับ มีโลโก้ Vortex นะครับใบละ 10,000 บาทนะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่ออาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าเอาไว้ใช้งานนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสนใจก็ inbox เข้ามานะครับหรือว่าโทร 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Vortex 18 นิ้วนะครับ WT 181 นะครับมีเข้ามาอยู่ 2 ใบนะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง นะครับในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่เข้าไปรับชมในส่วนของ ช่องโจ๊ก Channel นะครับ YouTube นะครับก็ฝากกดสั่นกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ WT 181 นะครับของ Vortex นะครับตู้ 18 นิ้วนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ